ฝนตกหนักต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาจนถึงเวลานี้ยังคงมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนระดับน้ำที่ไหลผ่านตัวเมืองหาดใหญ่นะครับแล้วก็ผ่านถนนนิพัฒน์สงเคราะห์จุดที่ผมกำลังยืนรายงานอยู่ในเวลานี้นะครับระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างน่าตกใจมากๆนะครับเพราะว่าถนนเส้นนี้นะครับตอนแรกทีมข่าวตั้งใจที่จะเดินเท้าเข้าไปที่เขตแปดนะครับเพื่อไปสำรวจประชาชนและก็ความช่วยเหลือเพราะว่ามีชาวบ้านแจ้งร้องเรียนกันเข้ามานะครับบอกว่าจุดนั้นยังมีประชาชนอีกหลายครัวเรือนมีนักท่องเที่ยวที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับเช้าที่ผ่านมาเราทีมข่าวไทย พี บี เอส นะครับ ตัดสินใจเดินเท้าเข้าไปนะครับตามถนนเส้นนี้เลยนะครับเข้าไปเพื่อที่จะไปที่ จุดที่เรียกว่าเขตแปดนะครับแต่เราเดินได้แค่ไม่นานนะครับประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับปรากฏว่าระดับน้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นจากเดิมอยู่ที่บริเวณหัวเข่านะครับและขยับมาที่บริเวณเอวจากนั้นนะครับระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจนมาถึงบริเวณหน้าอกภายในระยะเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับนี่จึงทำให้ทีมข่าวต้องแวะอยู่ที่บริเวณโรงพยาบาลศิครินทร์อยู่ห่างจากจุดนี้ไปอีกประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับจุดนั้นยังคงให้บริการฉุกเฉินอยู่นะครับมีประชาชนที่เข้าไปอยู่ที่นั่นมีผู้ป่วยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเตียงนะครับจุดที่เราลงไปตอนนั้นนะครับ ระดับน้ำเนี่ยยังไม่ถึงบริเวณขอบประตูของโรงพยาบาลแต่ล่าสุดนะครับระดับน้ำเนี่ยขึ้นไปถึงบริเวณจุดที่วางกระสอบทรายแล้วซึ่งเป็นจุดที่หากไม่วางกระสอบทรายน้ำเข้าไปด้านในแน่นอนครับ จุดหนึ่งที่เราเห็นสถานการณ์ที่โรงพยาบาล ศิครินทร์หาดใหญ่ก็คือ เครื่องปั่นไฟนะครับที่สามารถที่จะปั่นไฟได้เพียงแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นหากไม่มีการนำน้ำมันหรือว่าเชื้อเพลิงเข้าไปเติมนะครับก็จะทำให้ พลังงาน ไฟฟ้าที่ใช้อยู่ในเวลานี้จะสามารถใช้ได้เพียงแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นครับนอกจากนี้นะครับ จุดนั้นนะครับยังเป็นจุดที่ ให้ความช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะการให้ประชาชนเข้าไปชาร์จแบตโทรศัพท์เป็นโรงพยาบาลแล้วก็เป็นสถานที่เพียงแห่งเดียวเท่านั้นในย่านนี้ที่มีกระแสไฟฟ้าใช้และ สามารถให้ความช่วยเหลือกับประชาชนสามารถให้ประชาชนเข้าไปชาร์จแบตเตอรี่ได้ครับ คุณผู้ชมครับสถานการณ์ที่หาดใหญ่ณเวลานี้เรียกว่าวิกฤตนะครับแม้ว่าที่ผ่านมาทางการจะประกาศให้ ประชาชนอพยพออกจากพื้นที่ในพื้นที่เมืองหาดใหญ่ครับ และทางปภ.เองส่ง เอส เอ็ม เอส แล้วก็มีการแจ้งเตือนผ่าน cell broadcast มาต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงที่ผ่านมาและต่อเนื่องมาประมาณ ห้า ครั้งครับแต่ในระหว่างที่มีการส่ง เอส เอ็ม เอส เราสังเกตเห็นนะครับในพื้นที่ไม่มีเรือไม่มีรถยกสูงของเจ้าหน้าที่ที่จะมารับประชาชนออกจากพื้นที่หรือให้ออก ออกไปอพยพอะครับ ซึ่งนี่เป็นหนึ่งในปัญหาที่ทำให้เห็นว่าแม้ว่าจะมีการประกาศให้ประชาชนอพยพประชาชนไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ไม่สามารถที่จะลอยคอออกมานะครับแต่ในระหว่างที่เราเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่โรงพยาบาลศิครินทร์หาดใหญ่เราเห็นว่าในช่วงที่ระดับน้ำกำลังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ฝนกำลังตกอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ระดับน้ำกำลังเพิ่มสูงขึ้น มีประชาชนหลายคนลอยคอออกมาครับโดยการเกาะกับโฟมบางคนว่ายน้ำออกมาครับหรือบางคนเกาะกะละมังออกมานี่เป็นวิธีการช่วยเหลือตัวเองที่ ประชาชนสามารถจะทำได้ในช่วงเวลานั้นๆก่อนที่ระดับน้ำมันจะสูงมากกว่านี้ครับสิ่งที่ทางการกังวลในเวลานี้ก็คือระดับน้ำที่จะเพิ่มสูงขึ้นจากนี้ ที่อาจจะทำให้การเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ด้านใน เป็นไปด้วยความยากลำบากมากยิ่งขึ้นดังนั้นก็มีความ มีการสั่งการให้กับประชาชนที่อยู่ด้านในอพยพออกมาครับและอย่างที่บอกไปว่า ปัญหาก็คือเราไม่มีเรือที่จะเข้าไปอพยพตอนนี้นะครับจุดที่ผมยืนอยู่เป็นจุดที่เรียกว่า สูงที่สุดสำหรับถนนนิพัทธ์สงเคราะห์ในเวลานี้นะครับจะเห็นว่าจุดนี้มีรถของกองทัพเรือก่อนหน้านี้นะครับมีเจ้าหน้าที่กองทัพเรือมีทหารเข้ามาอยู่ที่นี่มีเรืออยู่สองลำเข้าไปช่วยเหลือประชาชนออกมานะครับแต่ว่าเรือสองลำกับปริมาณกับจำนวนประชาชนที่มีมากขนาดนี้ ไม่สามารถที่จะอพยพออกมาได้ทันนะครับจุดนี้เราจะเห็นว่าเป็นจุดที่ประชาชนมาเพื่อที่จะ อาศัยเรือของเจ้าหน้าที่เข้าไปด้านในนะครับส่วนอีกอีกส่วนหนึ่งก็คือมาที่นี่เพื่อที่จะ drop ของของความช่วยเหลือต่างๆนะครับทั้งอาหารรถยนต์รถยนต์นะฮะเท่าที่เห็นเนี่ยเป็นรถยนต์ของประชาชนที่ หนีน้ำมานะครับเอามาจอดคิดว่าจะปลอดภัยแต่สถานการณ์ในวันนี้เนี่ยเปลี่ยนความคิด เรื่องของพื้นที่สูงบริเวณนี้เลยนะครับเพราะว่าเดิมทีเมื่อวานนะครับจุดนี้เนี่ยสถานการณ์ยังไม่ไม่ได้รุนแรงขนาดนี้ระดับน้ำไม่ได้สูงขึ้นขนาดนี้นะครับแต่ว่าณช่วงเวลานี้ ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับเอ่อเมื่อวานนะครับผมเดินเข้าไปบริเวณด้านในถนนนิพัทธ์สงเคราะห์จะเห็นว่า ระดับน้ำเนี่ยอยู่ประมาณสักหัวเข่าประมาณเอวนะครับและก็ในช่วงค่ำๆเริ่มจะลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับจนมาถึงช่วงเช้าวันนี้เนี่ยระดับน้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นครับจุดนี้เป็นหนึ่งจุดที่มีความสำคัญพอสมควรครับแล้วก็เป็นจุดที่ความช่วยเหลือเนี่ยยังเข้าไปไม่ค่อยถึงสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่ายังไม่มีเรื่องของยานพาหนะที่ยกสูงสามารถที่จะฝ่ากระแสน้ำสามารถที่จะลุยน้ำเข้าไปด้านในได้ ไม่มีเรือนะครับไม่มีเรือเอ่อเรือที่จะเข้าไปช่วยเหลือคุณเอ่อช่วยเหลือชาวบ้านนะครับคุณผู้ชมลองดูภาพที่เห็นอยู่ด้านหลังของผมเวลานี้นะครับ วัตถุที่กำลังลอยเข้ามานั่นคือเจ็ตสกีนะครับอาจจะมองไม่ค่อยชัดเพราะว่าฝนตกค่อนข้างหนักมีเจ็ตสกีเราเห็นว่ามีเจ็ตสกีอยู่จุดนี้เพียงแค่ลำเดียวในการที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนครับ นอกจากนี้นะครับเนี่ยและระหว่างที่เรากำลังรายงานอยู่นะครับชาวบ้านหรือว่าประชาชนที่เขาเอ่อเป็นจิตอาสา นำเรือหรือว่านำเจ็ตสกีเข้ามาช่วยเหลือประชาชนเนี่ยก็พยายามที่จะบอกว่าขอความอนุเคราะห์ในการที่จะเติมน้ำมันเรือน้ำมันเจ็ตสกีนะครับเพราะว่าเหล่านี้นะครับจำเป็นต้องใช้พลังงานมากๆนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นณเวลานี้นะครับถามว่าเราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้มากน้อยขนาดไหนณเวลานี้แทบจะไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้เลยนะครับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่มีอยู่ในเวลานี้ก็แทบจะไม่พอสำหรับการใช้งานในเวลานี้เลยครับ